โอ้ย โอ้ยเป็นไง ไม่อยากจะเชื่อเลยเนี่ย โอ้ไอ้บุญนำไปเอาทองมาจากไหนวะเนี่ย แต่ก็ว่าไป
คุณแม่คะ
ได้มาแล้วก็ไม่เป็นไรหรอก
ทำแบบนี้มันจะดีเหรอคะเราไม่รู้เลยว่าทองหีบนี้น่ะเป็นของใครพี่บุญนำน่ะไปเอามาจากไหนก็ไม่รู้
มันอาจจะไปทำงานเก็บเงินของมันมาหรือเปล่าแม่ก็ไม่รู้นะแต่เรื่องนั้นอะไม่สำคัญหรอกแม่มีทองแล้วยังไงแม่ก็ต้องรวยเละเลย
แต่ถ้าหากว่าเกิดอะไรขึ้นมา
โอ้ ยหนัก
วาสนาไม่รู้ด้วยนะคะ
นี่
โอ้ยิงนัด
อย่าพูดมาก
โอ้ยิงนัด
พูดถึงเรื่องตำรวจอะ
เปิดประตูด้วยว่าสไนมาที่บ้านแล้วนะ
โอ้อัศนัยพูดตายแล้วโฆษณาแล้วจ้างมาทำไมบ้านกูเนี่ย
โอ้โหยังมีตรงลำ ใช่ตรงลำนี่เนี่ย
เราก็ไม่รู้เนี่ย
เดินอย่างเดียวมันไม่สวย
ไอ้นำไปขโมยใครเข้ามาหรือเปล่าวะ
เปิดประตูด้วย
ไม่มั่นใจเดี๋ยวซ่อนไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงประตูเปิดหมาปล่อย
เออมาปล่อยมันเลยกำลังหิว
คนอะไรกินหมา
ไม่กินไม่กิน
คนสกลเงี้ยเนี่ย
ฮะ
พูดไปเรื่อยเดี๋ยวเขาก็กลัวกันหรอก
มันจะช่างเรื่อย
คาราบาว อ้าว
คุณหญิงคนตลกมั้ยเนี่ย
อ้าวพระองค์ท่านเออ
บ้านเงียบดีนะ
เออเออคือ วันนะ
อืม
เจ้าหมาเนี่ย
ไหนเปิดประตูที่จะเข้าไปนั่งข้างใน
นี่นั่งข้างหน้าเนี่ยแม่เขามีตังค์ให้
อ๋อ
เออคือคือคือว่า คือมาทำไมวะเนี่ย คืออ้าวหม่อมฉันหม่อมฉันเองอะไม่ได้เอาไปหรอกหม่อมฉันน่ะอยู่บ้านเฉยๆนั่งสวยๆอยู่แบบนี้ไงไม่รู้เนี่ยมันมาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ยทองเนี่ยโอ้ยนี่นอนหลับอยู่หลับหลับอยู่ตื่นมาเจอทองขึ้นมาได้ยังไงก็ไม่รู้ไม่รู้มันมาจากไหนนะพระองค์ท่านฉันไม่ได้เอาไปจริงๆนะไหมคะพูดนี่นี่สาบานได้เลยเนี่ย
ลาก ฮะ อืม
เออ พูดไม่มีช่องว่าง
เฮ้ย
ถนน
พูดไม่มีวักเลย
เออไม่รีบตีเลยเดี๋ยวก็ไปโดนคุณหญิงเขาจนได้
จะให้โดนสักหน่อยเหรอ
โอ้โห เฮ้ยมึงช่วยดูหน่อยที่ไฟกูยังอยู่ไหมเนี่ย
เขาเตะข้างซ้าย
ขอโทษคุณหญิงขอโทษแม่นไปหน่อย
โอ้โหนี่นี่ขนาดนี้เรามั่นไปจังเลยนะ
บอกก็คุณหญิงพูดไม่หายใจหายคอเลยหายใจทางไหนเนี่ย
ลูกคุ้มขน
คุณหญิง รู้เหรอว่าที่เรามาที่เนี่ยเรามาธุระอะไร
ไม่ไม่รู้นะพระองค์ท่านแล้วพระองค์ท่านมาแม่มีใบบอกมาเลย
ก็มาเรื่องทองเนี่ยแหละ
อ้าวมาแล้วทองก็บอกฉันไม่ได้เอาไป
มีคนบอกว่าทองอยู่ที่บ้านหญิงหนอดมันจริงหรือเปล่า
พระองค์ท่าน
รู้ใช่ไหมว่ามันมีความผิดนะคุณหญิง
ผมผมฉันไม่รู้
ถ้าอยู่ที่นี่ก็เอาออกมา
ผมว่าฉันไม่ได้เอาไปนะเพคะ
หีบไปอยู่ไหนเอาหีบออกมาเดี๋ยวนี้
ผมฉันไม่รู้หีบอยู่ไหนอ่ะผมฉันไม่รู้จริงๆผมฉันไม่รู้เรื่องนะเพคะ
บอกให้เอาออกมาคุณหญิง
ผมฉัน
หนึ่ง
ไปไปจริงๆเพคะ
สองสาม
เอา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 ไปเลย
โอ้
หีบจะปุก
นี่ไงคุณหญิงไหนบอกว่าไม่มีไง
เออคือว่า
มีอะไรจะปฏิเสธหรือเปล่า
มันคือว่า
นี่มันเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีนะคุณหญิงยักยอกของหลวงงั้นเหรอ
ป้าป้า
ขนุน
ไปเจ้าค่ะ
จับคุณหญิงไปตัดหัวเลยไป
ช้าก่อน พระองค์ท่าน
จับไปเดี๋ยวนี้
โอ้ย
ไม่ต้องล
ขยันลำเลย ผมฉันน่ะผิดไปแล้วแต่ว่า หม่อมฉันน่ะขอโอกาสได้ไหมเพคะ อย่าทำเลยอย่าฆ่า
ขอโอกาสอะไรเราไม่ได้มีมา
ำ เขาขอโอกาสปรับตัวอะไรเงี้ย
อ๋อ
ขอขอโอกาสอะขอขอได้ไหม
ทำไม
อย่าฆ่าหม่อมฉันเลย
จะไม่ฆ่าได้ไงก็คุณหญิงขโมยทองในท้องพระคลังหลวงมาเนี่ย
คือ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 ว่ามีมีอะไรที่จะตอบแทนได้ไหมเพคะหม่อมฉันยังไม่อยากตายตอน
เราก็ไม่รู้คุณหญิงมีอะไร
คือคือพระองค์ท่านไม่เห็นอะไรเลยเหรอของสวยๆงามๆภายในบ้านของฉันเนี่ย
ไม่มีอ่ะ
เอานั่งอยู่เนี่ย
ไม่เห็นเลยพยายามมองแล้ว
อ่ะตายแล้วไม่เห็นเลยเออ
มีอะไรคุณหญิง
คือ
หมดเวลา
อ้าวยังไม่ได้พูดเลย
อ่ะพูดมา
แหมพระองค์ท่านเนี่ยแหมหยอกตลอดเลยนะคือว่า เข็นชุดเขียวๆไหมเพคะ
ต้นกล้วยไง
เออ ลูกสาว
ไหนไหน
เนี่ยลูกสาวของฉันเองสวยด้วยนะเพคะ เนี่ย
ทนหรือเปล่าอึดหรือเปล่า
โอ้โหเลยทนมือทนตีน เราเราเราเล่นเราเล่น
คุณหญิงนี่พูดทำไมเนี่ย
เราเล่นเราเล่นกับกับต้องสั่งสอนหน่อยทุบตีหน่อยเขาจะดื้อ
ไหนไหนเป็นใครเป็นใครฮะ
อ่ะเออลูกสาวของฉันเองเพคะ
ลูกสาวเหรอ
ใช่
อืม
ชื่อว่าวาสนา
คนนี้ ลูกสามีคนที่เท่าไหร่เนี่ย
อ่ะก็มีคนเดียวนะสิ
อ๋อ
แม้พระองค์ท่านของฉันนั้นไม่ได้ขนาดนั้นนะ
ไหนไหนเรียกมา
เดี๋ยวรอสักครู่นะเพคะ วัฒนา ช่วยแม่หน่อยลูก
อะไรคะคุณแม่
แม่จะตายอยู่แล้วเนี่ยนั่งนิ่งมึงไม่ท้องไม่รู้ร้อน
แล้วจะให้วาสนาทำยังไงล่ะคะ
ไม่รู้ ช่วยแม่หน่อยนี่เจ้าเข้ามาถึงที่บ้านเราอะเราใช้รูปร่างหน้าตาให้มันเป็นประโยชน์สิลูก เข้าไปกราบใกล้ๆเลยนะกราบเจ้าแล้วก็ยิ้มหวานๆนะลูกนะ ยิ้มหวานๆนะยิ้มแบบมะขามเปียกอะ
ยิ้มแบบไหนล่ะคะคุณแม่
โอ้โหต้องให้สอนอีกแล้วไม่เคยเห็นไงแม่เนี่ยโอ้โหยิ้มให้พ่อมันเนี่ยได้ลูกมาสองคนเลยเนี่ย ยิ้มเนี่ยนับหนึ่งนับสองนับสามเจอเจ้าถวายบังคมไปค่ะ เท่านั้นแหละเจ้าหลงรักเลย
แบบนี้เลยเหรอคะ
อืมช่วยแม่หน่อยลูกจะติดคุกติดตารางตัวตายดิ มา
ได้
ไหนคุณหญิงมาหรือยัง
มามามาแล้วมาแล้วเพคะ
หม่อมฉันวาสนา
เตรียมอะไรกัน
ถวายบังคมด้วยเพคะ
ยิ้มมะขามเปียก
หนุน ชักแล้วชักแล้วไปตีเลย
ยิ้มมะขามเองไหม
ไม่ใช่
ยิ้มยิ้ม
ยิ้ม
โอ้โห
ยิ้ม
ยิ้มเหรอจ๊ะ
จ้ะ
ยิ้มจ้ะ
แหมยิ้มโดนใจมากเลยคุณหญิง
แหมนี่นี่นี่ นี่ฝาแฝดกันเลยนะเนี่ยโอ้โหเหมาะดีจังเลยอยากก็กิ่งทองใบหยก
นี่ลูกสาวคุณหญิงเหรอเนี่ย
ลูกสาว
ดีนะเนี่ยแหมสวยติดพ่อนะเนี่ย
โอ้โห ติดพ่อที่ไหนล่ะต้องสวยติดแม่ถ้าติดพ่อนะคิดเลไปเหอะ
ว่าสั้นว่าสั้นคุณหญิง
ว่าซานว่าซาน
นี่ลูกสาวคุณหญิงใช่ไหม
ลูกสาว
โอ้เห็นลูกสาวคุณหญิงหน้าตาสวยไม่รู้มาก่อนคุณหญิงมีลูกสวย นี่เก็บทองไปเลยคุณหญิงเอาทองไปเลย
แน่นอน อุ้ย
พุทธในเมืองหลวงมีเยอะแยะเลย
พระองค์ พูดเล่นปะเนี่ย
พูดจริงๆหรือจะไม่เอา
อุ้ยพูดจริงเหรอเพคะ เอ้า
แล้วคุณหญิงไม่มีอะไรมาแลกเปลี่ยนบ้างเลยหรือไงล่ะ
ผมฉัน เอ้าผมฉันได้เห็นของสวยๆงามๆก็
ก็แลกแลกกับทองไงคุณหญิง
อะ
ลูกสาวคุณหญิงมีเจ้าของหรือยังมีคนดูแล
ยังโสดยัง virgin อยู่
ดูแลได้เลยนี่ปกป้องได้
ไม่
ไม่ไม่มีเจ็บตัวแน่นอน
ไม่มีเจ็บตัวอุ้ยถนอม
อืม
อย่างก็ไข่ในหินอย่างเงี้ยน่ะเหรอ
จริง
อุ้ยตายแล้ว
แช่เย็นไว้เลยฟีดไปเลย
อะคนคนไม่ใช่ปลาสด เออพระองค์ท่านได้พูดแบบนี้หมายความว่าจะยื่นข้อเสนอกันอย่างนี้เหรอ
แลกกับทองไงคุณหญิงก็เข้าใจอะไรยากเลย
ฮะ นี่หมายความว่าพระองค์ใช้ทองให้กับหม่อมฉันแล้วเอาลูกสาวของฉันไปงั้นเหรอ
ไม่ได้นะ
โอ๊ย จะบ้าเกินไปแล้ว
จัดการเลยจ้ะ
ของขึ้นเลยนะของขึ้นเลยเนี่ยฮะพระองค์ท่านพระองค์ท่านไปถึงเจ้าฟ้ามหากษัตริย์แล้วทำไมทำแบบนี้ล่ะ
จริงจ้ะ
พระองค์ท่านไม่ให้เกียรติหม่อมฉันเลยหม่อมฉันเป็นผู้หญิงหนักเพียงไรพระองค์ท่านก็บอกหม่อมฉันแบบเนี้ยรู้ไหมว่าหม่อมฉันน่ะเลี้ยงลูกสาวมาตั้งแต่ยังเล็กจนโตเนี่ยพระองค์ท่านน่ะชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้อยากจะได้อะไรก็ต้องได้สิ่งนั้นเนี่ยเหรอ
จริงจ้ะ
พระองค์ถ้าเกิดว่าจะให้เลือกนะระหว่างทองกับลูกสาวนะโถ่เอ้ยยังไงก็ต้องเลือก ทอง แม่ทองดีกว่า เอาไปเลย ไปอยู่ในอินกันไปเลยไปคะ
ขอบใจนะคุณหญิงไม่ต้องห่วงเดี๋ยวดูแลอย่างดีเลย
แม่ ไปอยู่กับเจ้าเลยทำไมทำแบบนี้ล่ะจ๊ะไม่ต้องห่วงแม่
นี่
รวยเว้ยเว้ยรวย
เลี้ยงเลี้ยงแต่ของดีกินของดีทั้งนั้นเออ
เดี๋ยว
ไปจ้ะ ดื่มเก่งหรือเปล่า เพื่อนแม่ ไปจ้ะ ไม่มีปัญหาแน่นะ
ต่อไปครับท่านผู้ชม
เราต้องคุยให้รู้เรื่องก่อนนะ